เป็นนักพจน์เป็นผู้ปฏิบัติผู้ที่สละซึ่งความสุขสบายบ้านเรือนของตนเพื่อมาปฏิบัติแล้วก็บำเพ็ญเพียรจนสำเร็จวิชาสำเร็จฌานขั้นต่างๆ
อ่า
พระอาจารย์ก็บอกว่าไปหาซิว่าในโลกใบนี้หรือในป่านี้ก็ได้สิ่งของสิ่งใดที่ไม่สามารถทำยาได้ ท่านก็ออกไป7 วันกลับมาก็ทำหน้าเศร้ากลับมาเพราะบอกท่านอาจารย์ว่ามันไม่มีเลยท่านอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวหัวเราะอะไรบ้าง กลับมาเจอกับรายการ Legend Insight ตำนานรอบตัวกับรังสิมันค่ะ และพบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ น้อง
ดาวรังสิมันค่ะ
<laughs> และฟ้ารังสิมันค่ะ เรายังคงอยู่กับ
วันนี้ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือว่าวัดโพธิ์นะคะต่อเนื่องกันจากสัปดาห์ที่แล้วเลยที่เรามาปิดท้ายเรื่องท้าววิรูปักษ์ที่วัดโพธิ์ค่ะ
อ่ะ
ต่อเนื่องกันกับตำนานฤาษีดัดตนวัดโพธิ์
อื
มีทั้งหมด
ม
80 ท่า ต้องไปเดินให้รอบตรงนี้เลยนะเพราะเขาจะมีเขามอแต่ละจุด
อ๋ออยู่ตามเขามอที่เป็นสวนสุขภาพตามจุดต่างๆในวัดโพนั่นเอง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละท่าแต่ละองค์เนี่ยฤาษีต้องทำท่าอะไรแล้วมีเรื่องราวเพราะว่าในแต่ละจุดเนี่ยเขาก็จะมีคำประพันธ์ที่อยู่แต่ละท่าด้วยเพราะว่าก็จะมีผู้ประพันธ์เนี่ยแตกต่างกันไปเดี๋ยวเราก็ค่อยๆไปเดินดูกันนะคะ
อ๋อ งั้นพี่ต้องซ้อมตัวออกแล้วสิดาวใช่ไหม
ใช่ต้องทำให้ครบ80ท่าเลยนะถ้าซ้อมอย่างเงี้ย
โอ้ตายละ <laughs> งั้นไม่เสียเวลากันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมเราไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ อ๋อนี่คือยักษ์วัดโพธิ์ original พี่ฟ้า
อ๋อเหรอ
ศรัทธาศูนย์กับพญาขอน
ใครอะ
ยักษ์วัดโพธิ์ต้นตำรับสมัยร.3
อืม
ก่อนจะพาไปดูท่าแต่ละท่าของฤาษีดัดตนที่วัดโพธิ์เราต้องมาคุยกันก่อนว่าฤาษีเนี่ยคืออะไรพี่ฟ้าในความคิดพี่พี่ว่าฤาษีนี่หมายถึงอะไรคะ
อืมค่ะ จริงๆความหมายของฤาษีเท่าที่พี่รู้นะก็คือเหมือนเป็นผู้บำเพ็ญตนไหมแล้วก็อาจจะมีอยู่ทั้งบำเพ็ญแบบว่าส่วนตัวคนเดียวที่อยู่ตามถ้ำ
แล้วบางทีอยู่เป็นกลุ่มก็มี
อยู่เป็นกลุ่มก็มีแล้วก็บางกลุ่มก็อาจจะฝึกจนเหมือนมีอิทธิฤทธิ์มีพลังอำนาจพิเศษใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าฤาษีเขาก็บอกว่ามีหลายลำดับมีหลายขั้น
อาใช
มีความสามารถแตกต่างกันไปด้วยซึ่งฤาษีเนี่ยก็มีมาตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาลนู่นเลยนะ
่ อือฮึ
เพราะว่าในอย่างในคัมภีร์ฤคเวทเนี่ยก็มีการกล่าวถึงฤาษีที่ได้แต่งตำราความรู้ต่างๆเนี่ยซึ่งฤาษีก็มีความสำคัญมาตั้งแต่เป็นพันๆปีพี่ฟ้า
อืม
เป็นนักพจน์เป็นผู้ปฏิบัติผู้ที่สละซึ่งความสุขสบายบ้านเรือนของตนเพื่อมาปฏิบัติแล้วก็บำเพ็ญเพียรจนสำเร็จวิชาสำเร็จฌานขั้นต่างๆอย่างที่คุ้นๆกันเลยในวรรณคดีหรือว่าวรรณกรรมของไทยเราเนี่ยจะกล่าวถึงฤาษีเกือบทุกเรื่องเลยพี่ฟ้าสังเกตไหม
อา อืม อาใช่แล้วก็จะเป็นผู้ที่เหมือนมี
เป็นพระอาจารย์
อะใช่มีวิชาความรู้ต่างๆแล้วก็อีกอย่างที่พี่สงสัยนะดาวคำเรียกฤาษีก็เหมือนมีหลายคำด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะพระดาบสมุนีนักพจน์โอ้โหเยอะมาก
อาใช่
อย่างที่ดาวกับพี่ฟ้าพูดไปนะคะว่าฤาษีนั้นมีมาเป็นพันปีแล้วค่ะ เชื่อว่าเป็นผู้ที่มีองค์ความรู้และเป็นครูบาอาจารย์ อย่างตำราที่มีความสำคัญและเก่าแก่ของอินเดียนะคะ ก็เชื่อกันว่าฤาษีคือผู้ที่แต่งขึ้นและรวบรวมเอาไว้ค่ะ ทั้งของทางไทยนะคะ ก็ยังมีความเชื่อและก็ศรัทธาฤาษีและบูชาให้ปู่ฤาษีเป็นครูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางการดนตรีทางการแพทย์นะคะ รวมถึงคำอ่านองค์การ ก็ยังมีการกล่าวถึงฤาษีอย่างเช่นฤาษีนารอดฤาษีนารายณ์ฤาษีตาวัวฤาษีตาไฟค่ะ และในลานทองที่เป็นจารึกสำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่ค้นพบที่พระปรางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรี ที่รายการสุวรรณภูมิโฟกัสของเราก็เคยพาไปมาแล้วนะคะ ก็มีการค้นพบจารึกลานทองที่มีการกล่าวถึงฤาษีเป็นผู้สร้างพระเครื่องพระพิมพ์เอาไว้ด้วยค่ะ
รู้ไหมดาวว่า วัดโพธิ์แห่งนี้นะถือเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยด้วย
อ่าค่ะ
เพราะว่าเป็นแหล่งที่รวมสรรพวิทยาการต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นประติมากรรมจิตรกรรมวรรณกรรมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะองค์ความรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทย
ใช่ไหมวัดโพนี่เลื่องลือระดับโลกนะ
อ่ะ ใช่ก็ถึงขนาดได้รับการรับรองจากองค์การยูเนสโกนะคะคุณผู้ชมว่าให้เป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นสมบัติของชาติแล้วก็มีชื่อเสียงเลื่องลือไประดับโลกเลย และเหตุที่มีการสร้างฤาษีดัดตนทั้ง 80 ตนนะคะ ก็เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1 ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชที่มีการบูรณะวัดโพธิ์ใช่ไหมคะแล้วก็รวบรวมตำรายาต่างๆอะไรพวกนี้นะคะมาไว้ในวัด ทีนี้ท่านก็มีความรู้สึกว่าทำยังไงจะดูแลตัวเองได้ ก็เลยมีแนวคิดว่า หรือจะดูแลตัวเองโดยการยืดดัดตัวเองดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยคิดว่าทำยังไงดีถึงจะยืดดัดตัวเองแล้วคนอื่นนำไปใช้งานได้ด้วยนะคะท่านก็เลยคิดว่าใช้ท่านฤาษีหรือว่าให้ท่านฤาษีเป็นอาจารย์ไหมอะไรพวกนี้นะคะแต่รู้สึกว่าในสมัยรัชกาลที่1ก็จะมีพูดถึงเล็กน้อยแต่ไม่ได้มีเขียนไว้ในตำรานะคะว่ามีการทำฤาษีดัดตนขึ้นมาจำนวนเท่าไหร่เป็นกิจลักษณะแต่เท่าที่มีการบอกเล่ากันมาก็อยู่ที่ราวๆ30 กว่าท่า อันนี้นะคะแต่ยังไม่มีหลักฐานยืนยันมากนะคะแล้วก็รูปปั้นที่ทำในสมัยรัชกาลที่1เนี่ยเป็นรูปปั้นที่ทำจากดินเหนียว
พอมาถึงในสมัยรัชกาลที่ 3 พระองค์จึงทรงโปรดให้กรมหมื่นณรงค์หริรักษ์ซึ่งในโครงด้านปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสได้กล่าวถึงเรื่องการสร้างฤาษีดัดตนสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเอาไว้มีความสรุปว่าพระองค์โปรดเกล้าให้กรมหมื่นณรงค์หริรักษ์ระดมช่างหล่อรูปฤาษีดัดตนจำนวน 80 ท่ารวมเป็นรูปฤาษีทั้งหมด 82 ตนนะคะ เพราะว่าจะมีอยู่ 2 ท่าด้วยกันค่ะ ที่ทำเป็นรูปฤาษี 2 ตนช่วยกันดัดกายค่ะ
รับสั่งให้มีการทำขึ้นมาใหม่แล้วก็มีการรวบรวมหลายๆคนที่มีความชำนาญด้านการแพทย์แผนไทยหรืออะไรพวกนี้ช่วยกันคิดท่าขึ้นมา แล้วก็เอามาปั้นเป็นรูปปั้นในส่วนของท่าดัดแต่ก็ยังคงใช้ท่านฤาษีเป็นอาจารย์เป็นผู้นำท่าอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะในสมัยรัชกาลที่3เนี่ย ฤาษีดัดตนสร้างด้วยสังกะสีผสมกับดีบุกก็จะเป็นเนื้อชินที่เขาเรียกกันนะคะจากที่มีการเขียนบันทึกไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ80ท่าแต่ว่า82ตน
จากนั้นนะคะ พระองค์จึงโปรดให้ตั้งไว้ทุกศาลาลายรอบวัด พร้อมกับจารึกโคลงอธิบายไว้ทั้ง 80 ท่าค่ะ ซึ่งในการแต่งนั้นนะคะ ก็จะมีกวีที่มีชื่อในสมัยรัชกาลที่ 3 แม้แต่พระองค์เองค่ะ ก็ทรงได้นิพนธ์โคลงเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีพระเจ้าน้องยาเธอ พระเจ้าลูกยาเธอ ขุนน้ำขุนนาง รวมถึงพระสังฆราชและพระภิกษุที่ได้ประพันธ์โคลงกลเอาไว้ รวมทั้งหมด 35 ท่านค่ะนอกจากตัวประติมากรรมฤาษีดัดตนและจารึกโคลงอธิบายท่าต่างๆที่พระองค์โปรดให้สร้างขึ้นแล้ว ก็ยังโปรดให้ขุนวิสุทธิอักษรบันทึกเนื้อความลงในหนังสือสมุดไทย โดยมีพนายจิตรกรรมขุนรจนาเป็นผู้เขียนภาพฤาษีดัดตนทั้ง 80 ท่าค่ะ
ลองไปสังเกตถ้าใครได้เดินเที่ยววัดโพธิ์นะคะจะมีลักษณะของรูปปั้นที่มีการยืดดัดกันเองก็ยังเป็นฤาษีอยู่นะคะแล้วถ้าสังเกตดีๆจริงๆจะมีรูปปั้นที่มีลักษณะเป็นชาวต่างชาติอยู่สองรูปปั้นนะคะหนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็นชาวฮอลันดา แล้วก็อีกหนึ่งก็น่าจะเป็นชาวจีนนะคะน่าจะสืบเนื่องมาจากการค้าขายในสมัยนั้นทำให้เกิดอิทธิพลในสิ่งเหล่านี้นั่นเอง
และฤาษีดัดตนทั้ง 80 เนี่ยก็มาจากคติที่ว่าเป็นสรรพวิชาความรู้ที่น่าจะมีมาตั้งแต่ยุคกรุงศรีอยุธยาหรือว่าอาจจะก่อนหน้านั้นก็ได้ค่ะเพราะอย่างที่เราเล่าไปนะคะว่าฤาษีเนี่ยมีมาเป็นพันๆปีแล้วเป็นความเชื่อหลายพันปีอยู่ในความเชื่ออยู่ในวิถีชีวิตของคนเราเนี่ยมาหลายยุคหลายสมัยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
ส่วนหนึ่งนะคะมาจากต้องบอกว่าได้แนวคิดมาจากอินเดียก็คือในท่าของโยคะส่วนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นท่าในชีวิตประจำวัน ที่ส่วนของผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่มีความรู้ณเวลานั้นช่วยกันคิดว่าอันไหนมีประโยชน์ ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยท่าไหนที่มันช่วยในการแก้อาการหรือช่วยในการบำบัดอาการปวดเมื่อยในชีวิตประจำวันเราได้ นะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ส่วนหนึ่งก็มีส่วนบ้างที่มาจากส่วนของท่าโยคะบ้างนั่นเอง
มีคนที่ไปร่ำเรียนกับฤาษีมีทั้งใน
อืม
ประวัติศาสตร์ความเป็นจริงนะคะแล้วก็มีอยู่ในพุทธประวัติก็มีนะคะอย่างเช่นหมอชีวกโกมารภัจอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นผู้ที่ได้ร่ำเรียนกับฤาษีค่ะ
อา
ไปเรียนกับฤาษีทุกองค์แหละจนท่านรู้สึกว่าท่านอยากออกไปทำงานและอะไรอย่างนี้นะคะพระอาจารย์ก็บอกว่าไปหาซิว่าในโลกใบนี้หรือในป่านี้ก็ได้สิ่งของสิ่งใดที่ไม่สามารถทำยาได้ ท่านก็ออกไป7วันกลับมาก็ทำหน้าเศร้ากลับมาเพราะบอกท่านอาจารย์ว่ามันไม่มีเลยท่านอาจารย์ สงสัยข้าจะสอบตกซะแล้วนะ เพราะว่ามันไม่มีสิ่งใดที่ทำยาไม่ได้ พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าจบแล้ว เพราะทุกอย่างบนโลกใบนี้มันทำยาได้หมดท่านได้เป็น หมอประจำพระพุทธเจ้าเพราะว่าท่านได้รักษาคนในตระกูลของพระพุทธเจ้านะคะ เราก็นับถือกันมาเรื่อยๆนะคะหลวงปู่ชีวก
แล้วเขาเดี๋ยวนี้เขาก็มีแบบการสแกนให้ดูมันก็ง่ายขึ้น
จริง เมื่อกี้เห็นดาวลองโหลดแล้วใช่ไหมทันสมัยมากก็จะมีพอโหลดมาใช่ไหมคะคุณผู้ชมข้างในก็จะมีอธิบายท่าทางต่างๆมีภาพประกอบ
ใช่ เดี๋ยวเราไปลองทำให้ผู้ชมดูเลยดีกว่า
อาไปเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ นี่ฝั่งนี้ใช่ไหม
อาเนี่ยมีอีกหนึ่ง
เขามองฝั่งนี้ก็มีนี่พี่ฟ้าเราจะเดินรอบไหวไหมฮะ
เหนื่อยแล้วเหรอแค่เนี้ย
ปัจจุบันนี้รูปปั้นฤาษีที่มาจากสมัยรัชกาลที่3เนี่ย มันแตกหักไปนะคะมีการ ถูกขโมยบ้างอะไรบ้างหายบ้างอะไรบ้างนะคะปัจจุบันทางวัดก็เลยมีการรวบรวมส่วนของรูปปั้นที่เป็นต้นตำรับในสมัยรัชกาลที่3ไว้ทางทิศใต้ของพระอุโบสถ นะคะก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆปูนนะคะแล้วก็มีรอยแยกรอยแตกอะไรพวกนี้นิดหน่อยนะคะ จนมาในพ.ศ.
2559 ทางกระทรวงสาธารณสุขวัดพระเชตุพนแล้วก็โรงเรียนนวดวัดโพธิ์นะคะก็ร่วมกัน นะรวมถึงหน่วยงานต่างๆนะคะก็ร่วมกันในการจัดทำรูปปั้นขึ้นมาใหม่ นะคะก็เป็นส่วนของรูปปั้นฤาษีดัดตนให้ครบ80ท่าตามตำรา ซึ่งทำขึ้นมาด้วยทองเหลืองนะคะรมดำเพราะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าในส่วนที่เป็น ฤาษีหน้าตาใหม่ๆ ที่ดำๆรอบๆวัดนะก็จะเป็นของใหม่นะคะสร้างขึ้นในปี 2559 แล้วเสร็จสมบูรณ์เอามาวางเมื่อปี 2561 แล้วก็มีการเปิดปฐมฤกษ์โดยสมเด็จพระเทพนะคะก็มาเปิดให้นะคะมาเปิดให้เรียบร้อยแล้วก็ทุกอย่างก็มีการสมบูรณ์แบบโดยส่วนของรูปปั้นแต่ละรูปปั้นมีคำอธิบายนะคะเรียบร้อยมี QR code เรียบร้อยแล้วก็วางไปส่วนตามส่วนของเขาโม บริเวณต่างๆของวัดนะคะเมื่อปี 2564 เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน
เขามออย่างที่อาจารย์ก้อยพูดถึงนะคะ เป็นการจัดสวนถาดหรือเป็นการจำลองภูเขาหินที่มีความสวยงาม เชื่อว่ามีมาตั้งแต่สมัยโบราณ อาจจะมีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่ยุคกรุงศรีอยุธยาตอนปลายค่ะ สันนิษฐานกันว่าคำว่ามอนะคะ น่าจะแผลงมาจากภาษาเขมรที่เป็นคำว่าถมอที่แปลว่าหิน เขามอจะมีความหมายว่าเขาหินนั่นเองค่ะ หรือถ้าจะให้พูดเข้าใจง่ายๆนะคะ นั่นก็คือเขามอก็แปลว่าภูเขาหินจำลองที่มีความสวยงามนั่นเองค่ะ
ก็สแกนไปเลยค่ะ แล้วก็แตะเข้าไปที่หน้าเว็บ
อ่าเน็ต
เขาก็จะมีบอกเห็นไหมคะ เป็นอักษรโบราณในยุคสมัยนั้นเลยนะคะ ท่าที่2มีรายละเอียดบอกครบถ้วนแล้วก็มีนี่ วิธีการทำบอกไว้ครบเลยนะคะ
ฤาษีดัดตนเนี่ย จริงเอาจริงๆนะใครก็ทำได้นะคะใครก็ทำได้เพราะว่ามันมีตั้งแต่ท่าง่ายท่ายากท่าพิสดารก็มี นะเพราะฉะนั้นคนที่คิดว่าตัวเองไม่ไหวก็ทำท่าง่ายใช่ไหมก็เป็นเพราะมันเป็นท่าในชีวิตประจำวันอยู่แล้วถ้าคิดว่าไหวก็ทำท่ายาก ถ้าคิดว่าไหวอีกก็จะมีท่าพิสดารขึ้นมาอีกอะไรอย่างนี้นะคะก็จะมีเยอะเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเดินดูเนี่ยก็จะมีบางท่าที่เรารู้สึกว่ารูปปั้นรูปนี้มันทำได้จริงเหรอ แสดงว่ามันทำได้จริงนะคะเขาถึงปั้นออกมาได้นะ
นี่
นี่ไงเราก็ทำ
อันนี้เป็นท่าที่
อันเนี้ย
21 การดัดตน
เราดูข้อมูลแล้วคือมันต้องยืดอย่างนี้ก่อน
แก้เสียดอก อ่ะ ดาวยืดตามเลย จับขา งั้นพี่ต้องทำท่านี้สิ แก้แน่นหน้าอกของพี่ต้องแก้แน่นหน้าอก ยังไงอะ
แต่มันก็ต้องฝึก
ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ แต่ไม่ได้เปิดมาเอาไปใส่
ข้อเท้ามานะคะ ท่าที่เรา เผยแพร่ให้กับคนที่มาเรียนหรือเผยแพร่ให้กับชาวต่างชาติ มักจะเป็นท่าที่ สวยงามแล้วก็เป็นท่าที่ดูอ่อนช้อยเป็นไทยนั่นเอง แต่วัตถุประสงค์หลักเนี่ยก็เพื่อการยืดกล้ามเนื้อให้เกิดการไหลเวียนของเลือด หรือการยืดเหยียดข้อต่ออะไรพวกนี้นะคะ ส่วนความอ่อนช้อยหรือความงามเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปเพื่อให้มันเป็นเอกลักษณ์แค่นั้นเอง นะวัตถุประสงค์หลักคือการยืดกล้ามเนื้อหรือยืดข้อต่อแน่นอนนะคะ ถ้าแพทย์แผนไทยปัจจุบันเนี่ยเราบูชาฤาษีเป็นท่านชีวกะโกมารภัจนะคะซึ่งเป็นเราจะเรียกกันว่าพระบิดาแห่งการแพทย์แผนไทย นะคะทั้งส่วนของการแพทย์แผนไทยทั้งหมดไม่ใช่แค่การนวดหรืออะไรพวกนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนไทยด้านเวชกรรมเภสัชกรรมผดุงครรภ์แล้วก็รวมนวดด้วยนั่นเอง ก็จะนับถือหลวงปู่ชีวกนะคะ เราจะไหว้ตอนเช้าทำสมาธิปกติค่ะน่าจะเป็นทุกที่นะคะใน1ปีก็จะมีพิธีบูชาครูอะไรเงี้ย พิธีไหว้ครูก็เหมือนศาสตร์อื่นๆนะคะ เหมือนกันที่โรงเรียนก็เหมือนกันก็จะมีพิธีไหว้ครูทุกๆวันที่6เมษายนของปี
นี่ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยยักษ์วัดโพธิ์ต้นตำรับ
นี่สองฝั่งค่ะ
ที่เขามีประวัติบอกไว้นะคะ ว่าเป็นยักษ์วัดโพธิ์ที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่3ค่ะฝั่งนี้เป็นสัทธาสูตรฝั่งพี่ฟ้าเป็นองค์
ฝั่งนี้เป็นพญาขอนค่ะ
พญาขอนค่ะ เรื่องราวของฤาษีดัดตนก็ได้รู้ไปแล้วนะคะ แล้วก็รวมถึงสัปดาห์ก่อนหน้านั้นก็เป็นเรื่องของท้าววิรูปักษ์เดี๋ยวในอนาคตเราจะพาไปตามเรื่องราวกับอีก2ท้าวจตุโลกบาลก็คือท้าวทัตตรสกับท้าววิรุฬหกคุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามนะคะว่า Legend Insight เราจะมีโอกาสได้พาไปติดตามเรื่องราวของอีก2ท้าวหรือไม่ต้องรอติดตาม
อ้าวเราไม่อยู่วัดโพธิ์แล้วเหรอ
ไปที่อื่นบ้างก็ได้ <laughs> มีอีกเรื่องราวอีกเยอะแต่ว่าที่วัดโพธิ์เนี่ยก็มีตำนานนึงก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องรอติดตามว่าจะเป็นที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ต้องกด Subscribe ช่อง YouTube รังสิมันต์มีเดียเอาไว้นะคะ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็คงต้องลาแล้วเนอะ
ใช่ค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ฝากนะคะสำหรับคนที่ต้องการเรียนด้านการนวดไทยหรือการแพทย์แผนไทยนะคะโรงเรียนนวดแผนโบราณวัดพระเชตุพนและโรงเรียนนวดแผนโบราณเชตวันนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วยในการเผยแพร่เกี่ยวกับด้านการแพทย์แผนไทยไม่ว่าจะเป็นสาขาเวชกรรมไทยเภสัชกรรมไทยการนวดไทยด้วยนั่นเองนะคะสำหรับคนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาที่โรงเรียนได้นะคะเปิดทุกวันค่ะติดต่อที่ 3683841 ได้เลยค่ะหรือไม่ก็ทาง เว็บไซต์ www.watphomassage.com ก็ได้ หรือไม่ก็ Line Official ก็อยู่ในเบอร์โทรนั่นแหละค่ะ อันเดียวกัน
นี่เดินผ่านมาจากท่าของฤาษีดัดตนที่เขามอตรงจุดนี้นะคะ ก็จะเห็นอีกสิ่งหนึ่งที่ถือว่า เป็นแลนด์มาร์คจุดหนึ่งที่เมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยคนเขาจะมาข่อกันแอนที่แอบไปขอมาบ้างหรือเปล่าเนี่ย
อ่า ใช ยังสิเดี๋ยวจะพาน้องดาวไปด้วยก็คือเป็นสิ่งสักการะนะคะคุณผู้ชมที่จะมาขอพรเรื่องความรักค่ะ
นี่ค่ะ เป็นศิวลึงค์
คืออะไรนะ อ่า
ก็คือเหมือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเครื่องบูชาแทนองค์พระศิวะนั่นเอง
เราพาคุณผู้ชมไปดูดีกว่าไหม
นี่ไง
<chuckles>
อ๋อเขากำลังไหว้กันเลยเห็นไหม
อ๋อนั่นไง
มีคนกำลังมาไหว้อยู่พอดีเลย แล้วขอเรื่องความรักนี่โอเคไหมคะเห็นเขาเล่าลือกันว่าศิวลึงค์ตรงนี้ขอความรักเด่นมาก
ไม่เคยขอ
<laughs>
<chuckles>
มันหมดไวก็มั้ง
อ๋อ
โอเคขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราจะลองขอเรื่อง
ได้ขอบคุณนะคะ
ขออย่างอื่นความรักไม่เอา
ความสำเร็จดูบ้าง
<chuckles>
<laughs>